เจ้าของบ้านใจดีหรือว่าเจ้าของบ้านเข้มงวดอะไรที่ทำให้ผู้เช่าปวดหัวในระยะยาว
คนส่วนใหญ่ชอบเจ้าของบ้านใจดี แต่ถ้าใจดีเกินจนไม่มีระบบเลย มันก็จะกลายเป็นปัญหาแบบเงียบๆ
เคยมีเคสหนึ่งครับเจ้าของปล่อยเช่าซิวเลยครับแล้วก็บ่ทำสัญญาแต่ครับบ่เก็บประกันของเสียบ่ฮู้จะฮ้องไผครับซ่อมกันจะได้ก็ตึงบ่แล้วครับ
หรือบางทีเจ้าของเนี่ยใจดีเกินยอมให้ผู้เช่าทุกอย่าง แต่พอวันหนึงเกิดปัญหาเนี่ยเขาไม่กล้าพูดตรงๆ สุดท้ายกลายเป็นระเบิดเวลาระหว่างผู้เช่ากับเจ้าของ
แต่ว่าเจ้าของที่เข้มงวดเกินไปก็ไม่ใช่ว่าจะดี บางคนเนี่ยจู้จี้มาก แค่เราจะติดรูปเนี่ยก็โทรมาทวง อยู่ไปเนี่ยเหมือนอยู่ในบ้านเช่าที่ไม่มีอิสระ
นายหน้าที่ดีเลยต้องรู้ก่อนว่าลูกค้าแบบไหนเหมาะกับเจ้าของแบบไหน เพราะเราเคยเห็นหมดแล้วว่าถ้าจับผิดคู่ คนอยู่ก็ปวดหัวเจ้าของก็เหนื่อย
บางคนชอบความอิสระต้องหาเจ้าของที่ปล่อยแบบมีขอบเขตครับบางคนก็มือใหม่เรื่องบ้านครับเลยต้องอยู่กับเจ้าของที่มีระบบครับและชัดเจนทุกขั้นตอนครับ
อย่ามองแค่บ้านสวยหรือค่าเช่าโอเคนะคะ ต้องดูด้วยว่าเจ้าของเนี่ยเข้ากับเราได้ไหมเพราะสุดท้ายถ้าเคมีไม่ตรงเนี่ยอยู่ยังไงก็ไม่มีความสุขค่ะ
และนี่แหละคือเหตุผลที่นายหน้าช่วยได้มาก เพราะว่าเราคุยให้ทั้งสองฝั่ง เรารู้ว่าบ้านไหนเจ้าของแบบไหนเหมาะกับใคร
ไม่ใช่แค่หาบ้านแต่เราหาความสัมพันธ์ที่อยู่ด้วยกันแล้วดี
ใครที่เคยเจอเจ้าบ้านนะครับใจดีจนทุกอย่างเละหรือว่าเข้มเกินจนอยู่บ่ไหวเม้นมาได้เลยครับผม
แล้วถ้าใครที่กำลังจะย้ายบ้านนะคะ เซฟคลิปนี้ไว้เลยค่ะ แล้วถามตัวเองเลยนะคะว่าเราอยากได้เจ้าของบ้านแบบไหน